เฮิร์บครับไอเฮิร์บครับ
บนเวทีตามต่อครับยกที่3ครึ่งทางของการแข่งขันแล้วครับ ใหญ่เมืองสุพรรณครับทีมงานสตาฟเทรนเนอร์คนดังนะครับ คนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนักชกชื่อดังมากมายครับ ไลน์มาเลยครับวันนี้วันคล้ายวันครบรอบวันเกิด birthday เสี่ยโรจน์หนองยาวนะครับ เจ้าของ สวนอาหารปีกไม้ครับแล้วก็นายใหญ่แคมป์สวนอาหารปีกไม้ครับเพื่อนพ้องน้องพี่ครับวันนี้เจอกันที่ร้านอาหารสวนอาหารปีกไม้โอ้ยกระตุก เหลี่ยมแล้วก็เข่าขวายัดเข้าไปครับ นิวเคลียร์ครับรุ่นพี่กระดูกดีนะครับค่อยๆขยับเข้าหา แล้วครับถอยออกมา เนี่ยครับหาที่โล่งๆนะครับทางด้านของราชมงคลวันนี้ต้องบอกว่าเจอเบอร์ใหญ่ครับ
อ้าวโอ้โห ทุกคู่ นี่เลยครับสองคู่พลิกอุตลุดมาคู่นี้ฝ่ายแดงราชมงคลน้ำเงินนิวเคลียร์พลิกหรือไม่พลิก อ้าวคุณพิเชษ
นิวเคลียร์มองตานิดนึง มองบนลงล่างมองล่างขึ้นบน ราชมงคลนิ่งๆครับ ยัดขวา ที่มุมนั้นมี ยุทธนาเกียรติประพัฒน์ครับหมาคุมอยู่ด้วยครับ ชกในเกมรับดีครับทำให้นิวเคลียร์ลำบากใจครับ จังหวะเข้าทำไงดีครับ ต้องลงทุนหน่อยรูปร่างการเสียเปรียบ ดัดล็อก คือต้องติดสัญญาให้เร็วครับตอนนี้นิวเคลียร์ ต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงกันครับเกียรติทรงฤทธิ์ วงใน ล็อกได้อยู่เสียงเชียร์มาตี ชิงซอในดัดซ้าย แยก
ราติการมานะครับแยกออกมาครับ ยุทธ
นี่เลยครับแต่ละคู่แต่ละคู่สูสีตลอดเลยเอ้า
หมัดมา นิวเคลียร์เร่งเสียทรงนิดนึงแต่หักได้ยังไม่ล้ม พยายามจะเอาคืน บิดมาล็อก เน็บไม่ได้อีกครับราชมงคลยกเข่ากันไว้ทัน เกมนั้นเบียดกันตลอดครับนิวเคลียร์ ลงทุนนิดนึงมองหน้าอ้าวมองโอ้ยลูกนี้ ล้มแบบนี้ก็ไม่ดีครับต้องมา ลุกขึ้นมาใหม่หมดยกครับ
ช่วงพักยกที่ผ่านมามาแล้วครับหนุ่มบางกะดีครับ เสียนมวยคนดังครับ ฉีดยาเข็มกระตุ้นให้กับทางด้านของนิวเคลียร์ครับ100,000 บาทครับ เอาละครับเวลายังมีครับ ยกที่4นะครับคู่ที่3ครับคู่รองของจิตเมืองนนท์ซุปเปอร์ไฟในวันนี้แข้งขวาครับ ราชมงคลเนี่ยครับ หมัดขวามาครับ ต้องบอกว่ายก3ยก4นี่เป็นยกที่อันตรายของราชมงคลแล้วครับศอกขวามาครับ น็อกคู่ต่อสู้4ไฟที่ผ่านมาไม่ได้น็อกยก1ไม่ได้น็อกยก2นะครับแต่น็อกยก3กับน็อกยก4ครับ
นั่นแหละครับแสดงว่า เคลียร์ก็ไม่ธรรมดานะครับรุ่นพี่กระดูกดี ยัด เด็กวิศวะ แม่จะมาโดนนักชกรุ่นน้องๆน็อกง่ายๆได้ยังไงครับ แล้วยี่ห้อค่ายเกียรติทรงฤทธิ์ด้วย
ขยับเดินต่อครับ โอ้โหราชมงคลครับวันนี้ เนี่ยครับต่อยเกมรับเลยนะครับหมัดขวามา 1-2 วงในตั้งแขนเอาไว้ครับ เนี่ยครับยกขากันเลยครับ
อยู่นิดเดียวแต่ว่าดูดิโอ้โหสลับเลยนาทีทองนาทีทองกะเอาอยู่เลยเอาอยู่เลยเอา โอ้
โอ้โหนี่ครับจังหวะฉายครับ มีทั้งฉายทั้งโชว์ครับกระโดดเข่าลอยบาทาลูกพักยัดไปทีหนึ่ง โอ้โหนี่ครับ ใส่สูตรผูกไทยจัดเต็มเลยครับ นี่ครับ ฟอร์มชัดๆของราชมงคลครับ แต่ว่านิวเคลียร์ครับมีหมัดขวาบวก ยังไม่ยอมครับเอามาสิ โดนเป็นโดน โดนเดินต่อ อ้าวไม่แน่ครับไม่แน่ไม่แน่ไม่หมัดขวา1 2 3นี่ครับ พลังฮึดของนิวเคลียร์ครับตี
โอ้โหสุดๆเลยครับอีกหนึ่งคู่เลยครับว่า โอ้โหเรียกว่าอยากกระพริบตาครับ ยังเสียวซ่าอยู่แรกแล้วครับ คิดบวกอย่างเดียวแล้วครับทางด้านของนิวเคลียร์หมัดขวาใส่เข้าไป โอ้โหแข้งขวาคืนมาครับ หมัดขวาตัดลำตัว วงในตั้งแขนศอกขวาครับเอาเจอหมัดขวาเอา โอ้ยแม่เจ้าแม่เจ้าแลกกันไป หมดยกไปชมโฆษณาก่อนเดี๋ยวกลับมา เอาแล้วครับตามต่อครับ ยกสุดท้าย3นาทีสุดท้ายครับคู่รองของจิตเมืองนนท์ซุปเปอร์ไฟท์ในวันนี้ครับ นิวเคลียร์กับทางด้านของราชมงคลครับ ผลงาน4ไฟท์ที่ผ่านมายังไม่แพ้ใครนะครับเอาละครับถอยออกมา เนี่ยครับหมัดซ้ายหมัดขวามาครับอัดฉีดยังอยู่นะครับ100,000 บาท
เอาละครับ เป็นทุนการศึกษานะครับนิวเคลียร์เกษมฤทธิ์ เด็กวิศวะ นักชกจากพระจอมเกล้าพระนครเหนือปี3ครับนี่ครับ นี่ครับ ถ้าชนะนี่หล่อเลยครับแต่ว่าหล่อไม่หล่อครับราชมงคลตอนนี้ยังดูว่าหล่อกว่าอยู่ 4-5 ไฟติดกำลังสดกำลังห้าวแต่ว่าตอนนี้วิกฤตเหมือนกันนิวเคลียร์อ้าวลูกนี้กรรมการเทศกาลเบรกก่อน
นะครับเข้าไปขวางไว้ได้ทันเลยครับเอาแล้วครับ มีเท่าไรต้องใส่หมดแล้วครับเร่งแล้วครับอ้าวโอ้โหเนี่ยครับ โดนหมัดครับยางกันฟันนี่กระเด็นจากปากนะครับ ยางกันฟันกระเด็นจากปากจากการโดนอาวุธของคู่ต่อสู้ครับใส่เข้าไปใหม่ครับ ตามกันต่อแล้วครับ โอ้โห ทุกอย่างยังเป็นไปได้นะครับเกาะในครับ ตั้งแขนเอาไว้ครับราชมงคล
นะครับ ประสบการณ์อาจจะยังน้อยอยู่นะครับสำหรับราชมงคลการป้องกันตัว แต่ว่านี่ครับ ความสดของเขาครับ ก็เหลี่ยมตัวเหลี่ยมเชิง วางแข้งขวา ต้องยอมรับนะครับหัวใจราชมงคลมันเกิน 100% จริงครับดูครับมาเตะมาสิต่อยมาเตะไปเตะ โอ้โหเตะแบบไม่เลี้ยงเลยครับแต่ว่าระวังหมัดด้วยหมัดนิวเคลียร์ อีกชุดหนึ่งมีไหม100,000 100,000ท่องไว้
นาทีแรกครับ นิวเคลียร์ออกมา
กำลังจะเก็บชัยชนะเป็นครั้งที่5เลยนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้โชว์ฟอร์มสวยมาโดยตลอดนะครับ นี่ จับตามองเลยครับราชมงคลทีเคยุทธนาครับ กำลังจะเจริญรอยตามครับนักชกรุ่นพี่ครับ comeback น่าติดตามผลงานครับราชมงคลทีเคยุทธนาครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนิวเคลียร์ด้วยครับ
ยืนรออยู่แล้วนะครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับรัติการมานะนะครับ คะแนนใบแรกจากกรรมการกิจจาดวงดาวพารำครับมาที่รุ่งโรจน์จิตประภัยครับคะแนนใบสุดท้ายจากกรรมการชัชวาลชัยสุขครับ แล้วก็หันไปชูมือกับทางด้านของราชมงคลทีเคยุทธนาครับ นักชกในสังกัดของยุทธนาเกียรติประพัฒน์นะครับดาวรุ่งวัย15 ปีจากขามสแกแสงนครราชสีมาครับโชว์ผลงานได้ดีครับเป็นไฟที่5ติดต่อกันแล้วนะครับ โอโคราชครับให้การสนับสนุนดูแลอย่างดีเลยครับวันนี้ชนะทางด้านของนิวเคลียร์เกียรติทรงฤทธิ์ไปแบบสนุกแล้วก็ขาดลอยท้ายๆนะครับคู่รองของจิตเมืองนนท์ซุปเปอร์ไฟท์ในวันนี้